สวัสดีครับผมครูศาสนาณัฐพงษ์บุญศิลป์นะครับปัจจุบันรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรศรีมันเย็นภาคที่ 15 นะครับแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทยณปัจจุบันเป็นศิษยาภิบาลนะครับประจำอยู่ที่คริสตจักรศรีบานเย็นนะครับวันนี้ขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสที่จะนำพระวจนะของพระเจ้ามาหนุนใจพี่น้องทุกท่านในวันนี้หัวข้อที่ผมจะพูดนะครับในวันนี้ก็คือว่าชีวิตส่วนตัวจากแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ ปรากฏในพระธรรมแมทธิวบทที่ 3 ข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 17 นะครับกล่าวอย่างนี้นะครับว่า แล้วพระเยซูเสด็จจากแคว้นกาลิลีมาหายอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนเพื่อที่จะรับบัพติศมาจากท่านแต่ยอห์นทูลห้ามพระองค์ว่า ข้าพระองค์ต้องการจะรับบัพติศมาจากพระองค์ควรหรือที่พระองค์จะเสด็จเข้ามาหาข้าพระองค์แต่พระเยซูตรัสกับยอห์นว่าบัดนี้จงยอมเถิดเพราะสมควรที่เราทั้งหลายจะกระทำตามทุกสิ่งที่ชอบทุกประการแล้วยอห์นก็ยอมครั้นพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้วในทันใดนั้น ก็เสด็จขึ้นจากน้ำและท้องฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ได้ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าดุจนกพิราบลงมาสถิตอยู่บนพระองค์และนี่แน่มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมาก มีคำกล่าวอย่างนี้นะครับว่าดินสอเนี่ย จะดีได้ต้องดีที่ไส้นะครับดินสอจะเขียนอย่างมีประสิทธิภาพนั้นต้องมีไส้ที่แข็งแรงไม่หักง่ายไม่เขียนไปแล้วก็หักไม่เขียนไปแล้วก็เปราะนะครับเปรียบได้กับชีวิตคริสเตียนของเราทั้งหลายคือว่าเราจะต้องเข้มแข็งการที่เราจะเข้มแข็งได้นั้นก็จะต้องเริ่มจากชีวิตภายในของเราทั้งหลายที่มีความสนิทมีความสัมพันธ์กับองค์ผู้เป็นเจ้าเมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าแล้วมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีกับพระเจ้าจิตวิญญาณของเราทั้งหลายก็เติบโตเข้มแข็งและพร้อมที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าจากพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังนะครับเป็นแบบอย่างจากชีวิตของพระเยซูคริสต์ที่เป็นแบบอย่างให้กับเราทั้งหลายในแง่ของการที่พระองค์เองมีชีวิตส่วนตัวที่เป็นที่พอพระทัยต่อพระเจ้าวันนี้เราจะมาศึกษาชีวิตของพระเยซูคริสต์แบบอย่างจากพระองค์3ประการด้วยกันนะครับ ประการที่1พระองค์เป็นมีชีวิตนะครับที่ถ่อมใจ พระเยซูได้ทรงปรากฏพระองค์ท่ามกลางคนที่ฟังคำเทศนาของยอห์นณเวลานั้นในข้อที่13นะครับพระเยซูเดินทางมาจากแคว้นกาลิลีพระองค์มาหายอห์นและพระองค์ต้องการที่จะรับบัพติศมากับเขาด้วยนี่เป็นท่าทีที่แสดงถึงความถ่อมพระทัยในชีวิตของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงลงทุนนะครับเดินทางมาหายอห์นที่แม่น้ำจอร์แดนและพระองค์ได้ก้าวออกมาจากฝูงชนนะครับต่อหน้าคนจำนวนมากเลยทีเดียวเพื่อที่จะขอรับบัพติศมาจากยอห์นทั้งที่พระองค์สูงส่งกว่ายอห์นนะครับเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่ในขณะเดียวกันพระองค์ไม่จำเป็นต้องรับบัพติศมาเหมือนกับคนอื่นๆก็ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะคนอื่นๆเป็นคนบาปบัพติศมาของยอห์นคือการที่บ่งบอกว่าคนบาปนั้นกลับใจนะครับจาก สิ่งที่ทำอยู่กลับใจจากความบาปที่ทำอยู่และหันกลับมาสู่พระคุณของพระเจ้าหรือ หากจำเป็นจริงๆพระองค์ก็เชิญยอห์นมาก็ได้นะครับแต่พระองค์หาได้ทำเช่นนั้นไม่ โดยพื้นฐานนะครับสังคมของชาวไทยเนี่ยผู้น้อยด้อยวาสนานะครับหากมีความต้องการเนี่ย ไม่ใช่ว่าให้ผู้ใหญ่เข้ามาหาเราแต่เราจะต้องเป็นคนที่เข้าไปหาผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือต้องเป็นคนที่เดินทางไปพบปะผู้ใหญ่นะครับผู้ที่มีอำนาจบารมีมีศักดิ์ศรีมียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงส่งกว่าเราเราถึงจะเดินทางเข้าไปเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือแต่นี่เป็นแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ที่ผมรู้สึกประทับใจในชีวิตของพระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ก็เป็นแบบอย่างให้กับเราทั้งหลายทุกคนแมทธิวนะครับเป็นคนเดียวที่บันทึกการโต้แย้งนะครับของยอห์นเขากล่าวว่าข้าพระองค์ต้องการที่จะรับบัพติศมาจากพระองค์ควรหรือที่พระองค์จะเสด็จมาหาข้าพระองค์ ยอห์นทราบดีว่าเขาไม่คู่ควรนะครับที่จะให้บัพติศมาแก่พระเยซูคริสต์เพราะพิธีบัพติศมาของเขามีไว้สำหรับการกลับใจจากความบาป และพระเยซูจะต้องกลับใจจากอะไรครับพระเยซูไม่ได้ทำบาปพระองค์ไม่เคยทำบาปยอห์นไม่กล้ายอห์นเชื่อว่าเขาไม่คู่ควรแม้จะถอดสายรองเท้าให้กับผู้ที่จะเสด็จมาด้วยซ้ำนี่เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แสดงถึงความถ่อมใจความถ่อมสุภาพในชีวิตของยอห์นยอห์นได้ให้ชีวิตความคิดและการกระทำลงนะครับการกระทำของเขาเนี่ยถ่อมลงอย่างสุภาพต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์ว่าเขาไม่คู่ควรเลยจริงๆ พี่น้องที่รักครับจากบุคคลทั้งสองท่านนี้ได้แสดงเห็นให้เห็นถึงการที่มีชีวิตที่ถ่อม ของพระเยซูนะครับทั้งสองด้านคือมีชีวิตที่ถ่อมต่อพระเจ้าและพระเยซูทรงถ่อมพระทัยเป็นแบบอย่างของการเป็นผู้ชอบธรรมกับยอห์นผู้ร่วมพันธกิจ ส่วนยอห์นเองก็มีชีวิตที่ถ่อมใจถ่อมสุภาพและให้เกียรติต่อพระเยซูคริสต์ ในชีวิตส่วนตัวที่พระเจ้าพอพระทัยในการรับใช้ในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าก็คือการถ่อมใจนั่นเองในพระธรรมสุภาษิตบทที่22ข้อที่4ได้กล่าวไว้ว่าบำเหน็จของความถ่อมใจและความยำเกรงพระเจ้าคือความมั่งคั่งเกียรติและชีวิตประการที่2นะครับ พระเยซูเป็นแบบอย่างให้กับเราโดยการมีชีวิตที่เชื่อฟัง การเชื่อฟังนะครับเป็นเงื่อนไขแรกนะครับที่พระเจ้าประสงค์จะเห็นในชีวิตของมนุษย์ทุกคน พระเจ้าต้องการเห็นชีวิตของมนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าสร้างนั้นมีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าต้องการเห็นการเชื่อฟังของชีวิตของโนอาห์โดยการต่อนาวานะครับกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ทั้งที่โนอาห์ไม่เคยเห็นฝนตกณเวลานั้น พระเจ้าต้องการเห็นถึงการเชื่อฟังจากชีวิตของอับราฮัมที่ยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างบ้านเกิดเมืองนอนของเขาเดินสู่ดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้โดยที่เขาก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะเดินทางไปที่ไหน พระเจ้าต้องการเห็นการเชื่อฟังของชาวอิสราเอลนะครับเมื่อออกจากแผ่นดินอียิปต์เพื่อที่จะเข้าสู่แผ่นดินที่พระเจ้าได้ทรงโปรดสัญญาไว้ และในพระธรรมตอนนี้นะครับมีการเน้นให้เราเห็นถึงว่ามีความหมายของการเชื่อฟัง ยอห์นได้เชื่อฟังพระเยซูคริสต์นะครับการเชื่อฟังของมนุษย์พี่น้องทั้งหลายเป็นการเชื่อฟังที่อยู่บนความสงสัยอยู่บนความเคลือบแคลงใจความไม่แน่ใจที่เกิดขึ้นจึงเป็นการเชื่อฟังที่ไม่สมบูรณ์แบบพระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ทรงนำชีวิตของพระองค์ลงมาจากสวรรค์ลงมาอยู่และดำเนินชีวิตให้เห็นถึงชีวิตที่ยอมเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์แบบยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณาที่บนไม้กางเขนพระองค์ไม่เคยปริปากบ่นหรือแสดงความไม่มั่นใจต่อแผนการและการจัดเตรียมของพระเจ้าแต่คนจำนวนไม่น้อยนะครับถึงจะเชื่อฟัง แต่ไม่มั่นใจรู้สึกว่ามีความสงสัยมีความเคลือบแคลงใจชีวิตของเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าคนที่ติดตามพระเยซูคริสต์หรือแม้แต่กระทั่งตัวผมเองและอีกหลายๆคนคงมีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่เชื่อฟังต่อพระวจนะของพระเจ้าแต่ในขณะเดียวกันการดำเนินชีวิตประจำวันของเราทั้งหลายในความเป็นมนุษย์เราก็ยังเดินบนความเคลือบแคลงเดินบนความสงสัยมีคำถามที่เกิดขึ้นในตลอดระยะทางแห่งการเดินทางในพระธรรมมัทธิวบทที่3ข้อที่15ได้กล่าวว่าแต่พระเยซูตรัสตอบยอห์นว่าบัดนี้จงยอมเถิดเพราะสมควรที่เราทั้งหลายจะกระทำตามทุกสิ่งที่ชอบพระทัยทุกประการแล้วยอห์นก็ยอม นอกจากนี้นะครับทั้งสองมีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าทั้งสองก็มีชีวิตที่ยอมฟังซึ่งกันและกันพระพรเหล่านี้จะตามทันท่านท่านทั้งหลายจะฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ข้อที่2ได้กล่าวและนี่คือพระพรแห่งการเชื่อฟังซึ่งพระเยซูคริสต์และยอห์นได้สัมผัสและแตกต่างจากคนอื่นที่รับบัพติศมาอย่างแรกก็คือว่าพระองค์ทรงเห็นท้องฟ้าแหวกออกอย่างที่สองนะครับพระองค์ทรงเห็นพระวิญญาณดุจนกพิราบลงมาสู่พระองค์และอย่างที่สามนะครับพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าจากฟ้าสวรรค์ว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราชอบใจท่านมาก ประการที่3นะครับพระเยซูเป็นแบบอย่างให้กับเราในการมีชีวิตแห่งการอธิษฐานในการบันทึกเรื่องราวของการที่พระเยซูคริสต์หลังจากที่รับบัพติศมาจากน้ำจะปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่3มาระโกบทที่1และลูกาบทที่3เหมือนกันนะครับแต่สำหรับในพระธรรมลูกาบทที่3ข้อที่21เนี่ยบอกว่าพระองค์ทรงทำในสิ่งที่พระเจ้าชอบใจท่านมากบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าอยู่มาเมื่อคนทั้งปวงรับบัพติศมาและพระเยซูทรงรับด้วยขณะเมื่อทรงอธิษฐานอยู่ท้องฟ้าก็แหวกออก ในพระธรรมลูกาบันทึกถึงการอธิษฐานของพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งแตกต่างจากเรื่องอื่นๆพระเยซูทรงอธิษฐานพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างกับเราในการอธิษฐานชีวิตของคนที่พระเจ้าพอพระทัยต้องมีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้ามีชีวิตแห่งการอธิษฐานการอธิษฐานเปรียบเสมือนกับลมหายใจของเราทั้งหลายการอธิษฐานเป็นศาสตราวุธในการที่เราจะรับใช้พระเจ้าในการที่เราจะติดตามพระเจ้าในการที่เราจะดำเนินชีวิต ติดตามพระเจ้าอย่างเกิดผลผมชอบเพลงชีวิตคริสเตียนนะครับแล้วก็ในเพลงไทยนมัสการก็มีนะครับเพลงชีวิตคริสเตียนอยู่ในบทที่182แล้วก็เพลงไทยนมัสการเนี่ยปรากฏอยู่ใน บทที่148ที่พูดถึง การอธิษฐานนะครับในข้อที่1ตอนปลายคำร้องได้พูดอย่างนี้นะครับว่าพูดถึงว่าถ้าถูกทดลองจิตใจทุกข์ร้อนจะได้รับการบรรเทาเมื่อเราอ้อนวอนในข้อที่2ตอนปลายอีกเช่นกันนะครับคำร้องความกลัวความทุกข์ร้อนจากหน้าที่การงานพระองค์ทรงรับเมื่ออธิษฐานและในข้อที่3นะครับบรรทัดแรกนะครับคำร้องได้บอกว่าเมื่ออธิษฐานเห็นอัศจรรย์ได้รับการดูแลจากพระเจ้าเหมือนอยู่ในสวรรค์ พระเยซูรับใช้พระเจ้าเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานพระองค์ให้ความสำคัญมากนะครับนอกจากพระองค์จะอธิษฐานในพิธีบัพติศมาแล้วเนี่ยหลังจากนี้พระองค์ได้ทรงพระคัมภีร์ได้บันทึกให้เราเห็นและก็ทราบอีกว่าพระองค์ทรงใช้ชีวิตนะครับส่วนตัวของพระองค์ในการอธิษฐานขอการทรงนำในถิ่นทุรกันดารและในขณะเมื่อพระองค์ทรงอดพระกยาหารเนี่ยพระองค์ก็ใช้เวลาในการอธิษฐานกับพระเจ้าใช้ถ้อยคำของพระเจ้าในการต่อสู้กับมารนะครับที่มาทดลองพระองค์และพระองค์ก็ทรงผ่านการทดลองต่างๆนั้นไปได้ชีวิตของการรับใช้พระเจ้าถ้าเราไม่อธิษฐานในการที่เราติดตามพระเจ้าถ้าเราไม่อธิษฐานเนี่ยเราไม่ได้ขอการทรงนำไม่ได้ขอการอวยพรจากพระเจ้าเราก็ไม่แตกต่างจากคนทั่วไปที่เขาดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพาตัวเองและเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางที่ไม่มีชีวิต โดยการเน้นชีวิตของตัวเองเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางโดยที่เขาไม่มีพระเจ้าเพราะฉะนั้นชีวิตของเราจะต้องไว้วางใจในพระเจ้าพึ่งพาในกำลังของพระเจ้าพึ่งพาในความสามารถของพระเจ้าพี่น้องที่รักครับวันนี้พระเยซูเป็นแบบอย่างแก่เราทั้งหลายในการอธิษฐานและเราล่ะครับ เมื่อเห็นแบบอย่างจากชีวิตของพระเยซูเรา ยังจะยึดแบบอย่างจากชีวิตของพระเยซูหรือไม่วันนี้ผมอยากจะฝากข้อคิดสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับ3ประการด้วยกันคือว่าชีวิตจากแบบอย่างที่พระเจ้าพอพระทัยก็คือเราจะต้องถ่อมใจเราจะต้องเชื่อฟังและชีวิตของเราจะต้องอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอมีชีวิตที่ผูกพันกับพระเจ้าด้วยการอธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยอวยพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ